นั่งรถกำลังจะไปถึงก็คือแบบใจเต้นตลอดทั้งทางเลย ภาพมันมืดไปเลยอะรู้สึกผิดหวังในตัวเองมากว่าแบบทำไมเราเป็นคนแบบนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง violinvinzy กันอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานมาก คือแบบว่าน่าจะเป็นปีได้เลยไหมนะ ก็อยากจะหาเวลามาอัปเดต YouTube ตัวเองบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยกล่าวว่ากลับมาให้ทุกคนแบบว้าวแบบตกใจไปเลย คือจะไม่ตกใจได้ไงก็คือมาแบบหน้าสดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ที่หน้าสดแบบนี้เนี่ยเพราะว่าวันเนี้ยจะมาพูดเรื่องการศัลยกรรม เพื่อนๆคิดว่าเราเคยทำศัลยกรรมอะไรบนใบหน้ามาไหม คือย้อนไปเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วอะการศัลยกรรมมันยังไม่เป็นที่พูดถึงมากนักในแบบในวัยของเราด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราอยู่ช่วงประมาณม.ต้นเองอะคือเราอะมีญาติเขาคือแบบจะจ่ายเงินให้เลยนะ ให้เราแบบไปทำศัลยกรรมอะไรเงี้ย ทุกคนจำได้ไหมว่าเราอะเคยเล่าว่าเราเป็นคนที่ กลัวเลือดแล้วก็กลัวเข็มมาก
เออหนูเป็นลมทุกครั้งเลยค่ะ คือไม่ว่าหนูจะมองเห็นหรือจะไม่มองหรือจะหลับตา แต่ถ้าฉีดยาไปมันต้องเป็นลมอยู่แล้ว สักพักหนึ่งทุกคนภาพมืดทั้งๆที่เราหลับตาอยู่ ทุกคนเคยเป็นไหมเราหลับตาอย่างเงี้ยแต่ภาพมันมืดอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็คิดว่าเขาอะเขาหวังดีแล้วเขาก็จะพาเราไปทำจะออกเงินให้อะไรเงี้ยแล้วถ้าเราทำอะเราก็จะได้มีหน้าตาที่ดีขึ้น เราก็โอเคตกลงไปทำโอเค แล้วทำไมตอนเด็กๆ เราถึงอยากทำศัลยกรรมใช่ไหมเราเหมือนจะมีตาชั้นเดียวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอะตาเราอะมันหลบในเว้ยคือถ้าสมมติว่าเราอะกรีดอายไลเนอร์ไปใช่ไหมมันก็จะหลบไปเลยแบบมองไม่เห็นอายไลเนอร์ที่กรีดไปเลย ทีเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหา เพราะว่าพอเราจะแต่งหน้าแล้วพอเรากรีดอายไลเนอร์ปุ๊บอะคือจะเป็นปัญหาแต่งหน้ายาก ถ้าสมมติว่าเราทำตาสองชั้นอะเราก็จะได้กรีดตาได้ง่ายขึ้น แล้วปกติแล้วอะเวลาเราแต่งหน้าเราก็จะใช้สติกเกอร์ตาสองชั้น สมมติว่าเราทำศัลยกรรมใช่ไหมเราก็จะได้ไม่ต้องติดสติกเกอร์ เพราะว่าเมื่อก่อนอะเวลาเราแต่งหน้ากว่าที่เราจะติดสติกเกอร์ให้มันแบบให้มันไม่โป๊ะอะใช้เวลาเป็นชั่วโมงได้เคยแบบเสียเวลากับตาข้างหนึ่งเป็นชั่วโมงเลยอะแล้วเราอะก็คือแบบก็เป็นเด็กที่แบบก็แบบว่าอยากสวยอะไรแบบนี้แล้วพอแบบเรามีโอกาสเราก็อยากจะลองไปทำดู รู้อยู่แก่ใจนะว่าคือเป็นคนขี้กลัว จากที่เคยเล่าอ่ะคือแค่ฉีดยาก็เป็นลมแล้วอ่ะ แล้วอันเนี้ยคือทำศัลยกรรมเลยนะ คือแบบมันไม่ใช่แค่ฉีดอ่ะ มันทั้งฉีดแล้วก็กรีดแล้วก็เย็บแล้วก็ ต่างๆนานาใช่ปะล่ะ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะก็สู้เพราะว่าแบบทุกคนก็ให้กำลังใจยอมเจ็บสักครั้งหนึ่งจะได้มั่นใจมากขึ้นด้วย แล้วป้าเราก็แบบจองคิวหมอไว้เรียบร้อยเลยนะ คือแบบไปคุยกับหมอไว้เรียบร้อยเลย นั่งรถกำลังจะไปถึงก็คือแบบใจเต้นตลอดทั้งทางเลย เมื่อก่อนอะคือจะไม่ทาอายแชโดว์เลย คือจะเน้นการติดสติกเกอร์ตาใช่ไหม แล้วก็กรีดอายไปเลย เพราะตอนนั้นคิดว่าแบบการกรีดอายหนาๆคือมันจะทำให้ตาดูโตดูมีมิติ แต่คือแบบมันไม่ใช่เลยนะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็เราจะบอกว่าปัญหาตาของเราอีกอย่างหนึ่งนอกจากตาสองชั้นหลบในแล้ว ตาสองข้างเราไม่เท่ากัน ข้างซ้ายมันจะใหญ่กว่าข้างขวา เวลาที่กรีดตาสองชั้นอะข้างซ้ายจะกรีดได้ดีกว่า แต่ข้างขวามันจะหลบเวลาที่เรากรีดตาน่ะ เราจะกรีดจากหางก่อนหน้านี้เราจะกรีดแบบจากต้นไปปลายใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบหนาตึบเราจะกรีดแค่หางเพราะว่าถึงเราจะกรีดเข้ามาข้างในอ่ะ มันก็หลบอยู่ดีดูข้างซ้ายมันจะมีชั้นตาเดี๋ยวเราจะลองกรีดข้างในให้ดู มันก็หลบในอยู่ดีอ่ะแล้วพอตอนนั้นนะคุยกับหมออะไรเรียบร้อยหมอก็บอกว่าเออเนี่ยวันนี้จะทำทั้งตากับจมูกทีเดียวเลยเหรอนี่ก็คิดว่าแบบโอ้ทำไมอ่ะคือมันเจ็บมากหรอหรือยังไงหรือมันหนักมากหรอแล้วพอตอนนั้นนะคุยกับหมอเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็มานั่งรอที่จะขึ้นเขียงจุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละแค่นั่งรอเว้ยนั่งอยู่ดีๆไออาการวิวอะที่แบบว่าควบคุมไม่ได้เลยอะมันกลับมาอีกแล้วมันเหมือนกับทุกครั้งที่เราเป็นลมมันเหมือนกับตอนที่เราเป็นลมสมัยประถมตอนที่เราอยู่โรงเรียนแล้วเราสวดมนต์อยู่ดีๆแล้วเราล้มหัวฟาดกระถางมันเหมือนตอนนั้นเลยที่แบบภาพมันมืด ไปเลยอะขนาดแค่นั่งอยู่นะไม่ได้ยืนหรืออะไรนั่งอยู่กับโซฟาเรารู้สึกตัวอีกทีก็คือป้ากับแม่เราอะเขย่าเขย่าตัวเราอยู่แบบเรียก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 เราให้ตื่นเราตกใจมากเลยเว้ยว่าทำไมอยู่ดีๆเราถึงแบบฟุบไปแบบนั้นเราไม่รู้ตัวเลยจริงๆเว้ยตั้งแต่แบบที่ภาพมันเริ่มมืดลงแล้วพอตื่นมาปุ๊บเราก็มาดูตัวเองคือแบบอ้าวคือเรายังอยู่ที่เดิมเว้ยเรายังนั่งรอหมออยู่ที่เดิมแต่คือเราอะเป็นลมไปก่อนสรุปว่าวันนั้นอะก็คือจบเสียใจมากกับตอนนั้นนะคือแบบว่า อุตส่าห์ตั้งใจที่จะไปทำแล้วคือ แบบเตรียมใจไว้แล้วคือคิดมาเสมอว่าเราอะจะสวยแล้วนะเราจะไม่ต้องมาติดสติกเกอร์ตาสองชั้นแหละทุกอย่างมันพังลงไปหมดเลยแล้วก็สรุปว่าตอนนั้นพอเราเป็นลมใช่ไหมแล้วพอเราตื่นมาหมอก็แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้ากับแม่เราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านเลยคือมันไกลด้วยนะตอนนั้นจากบ้านเราไปป้าก็อุตส่าห์ขับรถไปส่งอุตส่าห์ไปคุยกับหมออุตส่าห์นัดหมอไว้เรียบร้อยแล้วอะแต่พอมันไม่ได้ทำแบบเนี้ยตอนนั้นก็คือเฟลไปช่วงหนึ่งเลยรู้สึกผิดหวังในตัวเองมากว่าแบบทำไมเราถึงต้องเป็นลมด้วยทำไมเราต้องเป็นคนแบบนี้ทำไมเราต้องมีอาการแบบนี้ด้วยเราเห็นคนอื่นแบบที่เขาไปทำศัลยกรรมแล้วเขาแบบดูดีทำไมเขาไม่เห็นกลัวกันเลยทำไมเขาไม่เป็นลมกันเลยทำไมเขาถึงแบบอดทนได้แล้วทำไมเราอดทนไม่ได้ทำไมเราเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็แบบรู้สึกแย่กับตัวเองแล้วก็ฝังใจกับการศัลยกรรมแล้วคือนี่คิดว่าแบบเดี๋ยวตอนโตค่อยทำก็ได้แต่พอผ่านมา10 กว่าปีแล้วอะก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยได้ไปทำก็ยังอาจจะเป็นลมอยู่ดีแต่ก็วันหนึ่งก็หวังว่าถ้าสมมติว่าเรากล้าที่จะทำจริงๆก็หวังว่าจะมี วิธีใหม่ๆวันนี้ก็แบบว่าเป็นเรื่องสั้นๆแต่ว่าฝังใจเราจนมาถึงทุกวันนี้สรุปเลยก็คือทั้งใบหน้าไม่เคยผ่านการทำอะไรมาทั้งสิ้นแม้แต่ฉีดสิวก็ปล่อยมันเป็นแบบนี้ต่อไปก็พยายามที่จะทาครีมบำรุงดื่มน้ำเยอะๆวันละ8แก้วละกันนะ วันนี้ก็ จบลงตรงนี้แหละก็จะพยายามมาอัปเดต YouTube เรื่อยๆขอบคุณเพื่อนๆที่ยังคงแบบฟัง คลิปของเราแล้วก็ยังมีความแบบว่าคิดถึงคลิปเราอยากให้เรามาลงคลิปอะไรแบบนี้วันนี้ก็มาลงแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะคะก็อย่าลืมติดตามเรากันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันคืออะไรหรอสติกเกอร์ตาสองชั้นเราผ่านการใช้สติกเกอร์ตาสองชั้นมาหลายแบบมาก
ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือเป็นกาวหรือเป็นไอ้ที่มันเป็นแบบยืดๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นตะข่ายอะไรก็แล้วแต่
คือเราลองใช้มาหมดแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบแบบนี้ที่สุดมันเป็นสติกเกอร์ตาสองชั้นแบบกาวสองหน้า
คือมันจะติดทั้งชั้นนี้แล้วก็ข้างบนเพื่อที่จะยึดหนังตาทั้งข้างล่างและข้างบนให้มันติดขึ้นมาเป็นตาสองชั้นจริงๆ
มันก็จะติดไปเลยแต่ว่าข้อเสียของมันอะก็คือว่ามันก็จะไม่ธรรมชาติคือถ้าสมมติว่าเราหลับตามันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยอะไรมันติดหนังตาเราหรือเปล่าแต่คือเราก็ถนัดใช้แบบนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะคะข้อควรระวังของมันก็คือเราดึงออกมาแล้วมันห่อบ้างอะไรบ้างติดอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาเริ่มติดข้างที่ง่ายก่อนแล้วกันปึ๊บ คือคนอ่ะอาจจะแนะนำว่าให้ติดเหนือจากชั้นตาขึ้นมาแต่ของเราอ่ะเราติดเหนือชั้นตาปุ๊บหลบแล้วเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะมีไอ้สีขาวตรงนี้ใช่ไหมลอกแล้วเราก็ลอกออกมาปึ๊บ เราเห็นตรงกาวสองหน้าตรงนี้ปะมันจะยังติดอยู่กับตาเราแล้วเราก็ทำการใช้ไม้ถางเนี่ยถางมันขึ้นมาเลยปุ๊บ เพื่อติดหนังตาเพื่อติดหนังตาชั้นล่างและชั้นบนเข้าด้วยกันนี่เห็นไหมเห็นไหมชั้นตาเรามันขึ้นมาเลยอะเรากลายเป็นคนมีตาสองชั้นขึ้นมาทันทีนี่ให้ดูชัด เปรียบเทียบกัน ตอนนั้นน่ะที่เราเพิ่งติดใหม่ๆอ่ะโอ้โหข้างละชั่วโมงตาซ้าย1ชั่วโมงขวา1ชั่วโมงแล้วก็ ทั้งหน้าอีก1ชั่วโมง ติดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ลอกออก ลอกยาก อ่ะเสียไปหนึ่งเราก็จะใช้วิธีว่าแกะไอตัวสีขาวมันออกมาตั้งแต่แรกแล้วเราก็ลอกออกมาเลยไอตัวใสๆอันเนี้ย อ่ะติดเข้าไปแล้วอย่างนี้แล้วเราก็ทางมันขึ้นมา ตอนนี้ก็คือเรามีตาแบบสองชั้นทั้งสองข้างแล้วมันทำให้แบบถ้าแต่งหน้าก็แต่งหน้าง่ายขึ้นคือถ้าเขียนอายไลเนอร์กรีดตรงกลางเงี้ยก็เห็นอันนี้แหละคือข้อดีของการมีชั้นตาแบบมีชั้นตาที่ไม่หลบในด้วยถ้าใครชอบอะไรแนวนี้อยากให้เราแบบทำให้ดูอีกก็บอกกันได้นะคะ